สวัสดีครับผม
ใครสักคน ใครคือคนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าใคร เสียงของเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมาชี้นำใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขา รักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา
น้องโวเตอร์มาแล้ว มานะมาเถอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่ 8 กุมภาพวกเรามีนัดกัน ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นวันนี้ต้องด่านต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานเพื่อเรารักใครชอบใครก็ไม่มีขัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบาย
มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกัน เลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขา รักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา
เลือกคนที่รักและก็พรรคที่ใช่นะครับผม 8 กุมภาเจอกันครับ
ขอบคุณพี่บอล
เตอร์
น้องวอเตอร์ด้วยนะฮะ
โอ้โห มาแล้วไฟแลบเลย
โอ้โหเต้นนี่ผมเป็นห่วงเขามากเลยนะ ระวังจะเป็นลมนะฮะเดี๋ยวให้น้องวอเตอร์พักสักครู่หนึ่งก่อนขอเสียงปรบมือให้กับน้องวอเตอร์หน่อยนะครับ
ครับผม ขอบคุณน้องวอเตอร์ด้วยนะฮะ โอ้โห
ต้องค่อยๆกันประคองดีๆนะฮะ โอ้ระวังระวังฮะ
เอ้ ยนั่นไงโอ้โห
นี่ทำเอาตื่นเต้น
เอาเสียวตลอด
นี่น้องวอเตอร์มาฮะมาถ่ายภาพได้นะฮะพี่มอสครับมาพูดคุยกันสักน้อยเป็นยังไงบ้างถือว่าเป็นพี่มอสเป็นตัวแทนเลยในการร้องเพลงประชาสัมพันธ์นี้
ครับผม ครับ ใช่ครับผมก็ยินดีแล้วครับ แล้วก็ เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งและที่รณรงค์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่
อยากจะบอกว่าจริงๆทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ตั้งแต่ผมเกิดมานี่ไม่เคยพลาด
ครับ เลือกทุกรอบ
ยังไม่เคยพลาดนะครับผม
ไม่ เสียสิทธิ์แน่นอน
ยังไม่เสียสิทธิ์ครับผมครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นไหนๆพูดถึงไม่เสียสิทธิ์แล้วเชิญชวนทุกคนเลยครับ
ครับ เป็นโอกาสของพวกเราแล้วนะครับ ที่เราจะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับ 8 กุมภานะครับ เคลียร์คิวให้ดีนะครับผมถึง5โมงเย็นนะครับเรามีเวลาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็คิดไว้แล้วนะครับว่าจะเลือกใครแล้วก็มากา3ใบ
ครับ
นะครับผม
ใช่แล้ว
เอาให้เต็มที่
เอาให้สุดเลยแต่ว่าก่อนจะไปเลือกก็เช็คกันดีๆก่อนนะ
ครับ เช็คกันดีๆครับผม
บัตรประเภทไหนรวมไปถึงหมายเลขด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะว่าถูกต้องตามที่เราตั้งใจจะเลือกไว้หรือเปล่าด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณพี่มอสด้วยนะครับ
ยินดีมากครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่มอสด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงแต่เรายังมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัม